จะทำแกงไก่กับลูกกล้วยน้ำว้านะคะ นี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ เนื้อไก่จ้า ไก่บ้านนะคะ แกงไก่ลูกกล้วยค่ะ แกงบ้านบ้าน ไก่บ้านต้องแกงนานๆนะคะให้เปื่อยเพราะไก่จะเหนียวค่ะ นี่ติ๋มต้มไก่ให้เปื่อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ใส่เครื่องแกงแล้วก็ตั้งไฟต่ออีกสักพักค่ะ แล้วถึงจะใส่ลูกกล้วยลงไปนะคะ อันนี้อยู่ขั้นตอนต้มไก่ไปก่อนจ้า จะเปื่อยๆจะได้อร่อยค่ะ
เดี๋ยวเรามาทำลูกกล้วยนะคะ แกงกับไก่ค่ะ ใส่ถุงมือกันยาง นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะคะ ยังไม่ได้แก่นะคะ เตรียมน้ำนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ เยอะๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ปิดมาเลยจ้า กล้วยน้ำว้าต้องปอกเปลือกออกนะคะ อันนี้ลูกเล็กไปนิดหนึ่ง แต่ก็โอเคค่ะ เขาให้มานะคะ ปอกแบบนี้นะคะ เอาเปลือกออกเลยค่ะแช่ไม่ให้มันดำนะคะ โอเคค่ะ ลูกกล้วยติ๋มปอกเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่เนื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะทุบๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าแกงแล้วจะได้อร่อยนะคะ ทุบๆ ทุบนิดนึงจ้า แบบนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ลูกกล้วยทุบเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวไปใส่แกงพริกเลยนะคะ นี่นะคะ ไก่ที่ติ๋มต้มไว้เปื่อยแล้วนะคะ ติ๋มใส่เครื่องแกงลงไปเลยค่ะ รสจัดจ้านเลยนะคะ ก็ตามด้วยลูกกล้วยเลยนะคะ ลูกกล้วย ใส่ไปเลยจ้า ชอบกิน ลูกกล้วยนะก็ใส่ลูกกล้วยเยอะๆเลยค่ะ ไก่ก็เยอะมากเลยนะคะ อ่า แล้วก็แกงไปนะคะให้เดือดพักเติบเลยค่ะ ให้ลูกกล้วยเปื่อยนะคะ หอมแล้วค่ะ ลูกกล้วยเปื่อยเลยนะคะ เริ่มเปื่อยแล้วจ้า ทีนี้นี่อันนี้เป็นแกงพริกนะคะ ที่ติ๋มไม่ได้ใส่กะทิค่ะ แกงแกงพริก แต่ว่าถ้าใส่กะทิอร่อยนี่อยากกินใส่กะทิก็เลยติ๋มแบ่งนะคะ แบ่งใส่หม้อ ติ๋มจะใส่กะทิเฉพาะที่จะกินแต่ละมื้อนะคะ เพราะว่าแกงพริกมันก็อร่อยค่ะ ส่วนแกงกะทิก็อยากกินค่ะ ฉะนั้นก็ แบ่งจ้า แบ่งเดียวติ๋มใส่กะทิในหม้อเล็กค่ะ นี่นะคะ ติ๋มใส่กะทิเฉพาะในหม้อเล็กนะคะ แบ่ง จากหม้อใหญ่มา กะทิสำเร็จนะคะ โอเค ให้กะทิเดือดนิดนึงค่ะ น่ากินมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ในส่วนที่แกงไก่บ้านลูกกล้วยใส่กะทินะคะ หม้อนี้ หอมมากค่ะ กินข้าวกันค่ะทุกคน